รีวิว 9 คลีนซิ่งเช็ดเครื่องสำอางที่ดีที่สุด สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่วงเช็คเรตติ้งนะ ตามคำเรียกร้องของแฟนเพจหลายๆคนนะคะ วันนี้หม่องก็จะมารีวิว 9 ยี่ห้อ คลีนซิ่งที่ดีที่สุดนะ คือยี่ห้อที่หม่องจะใช้แต่ละครั้งเนี่ยค่ะหม่องก็ผ่านการเช็คมาระดับหนึ่งแล้วแหละเนาะ ทั้งในเรื่องของสูตรคุณภาพแล้วก็ราคานะคะ เป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะ ในช่วงเช็คเรตติ้งเราก็จะมีการแจกของรางวัลให้กับคุณที่เป็นแฟนตัวยงนะ อาทิตย์นี้แจกให้เป็นตัว Snow Princess Glow Up Ultimate Bright Hya Boost Serum นะ ตัวนี้หม่องเคยรีวิวไปแล้วนะคะ ก็เป็นเซรั่มสำหรับคุณที่อยากจะขาวใสอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ตัวเป็นวาจีดนะคะ จะเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับล้างจุดซ่อนเร้นนะ วันนี้มี 2 รางวัลเช่นเคย คลีนซิ่งเป็นสิ่งจำเป็นเนาะ คุณบางคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ เราไม่ได้แต่งหน้า แต่ทำไมเรายังเป็นสิวนะคะ เพราะว่าถึงจะไม่ได้แต่งหน้า แต่ถ้าใช้ครีมกันแดดเนี่ยค่ะ โดยปกติถ้าใช้แค่โฟมล้างหน้าล้างเนี่ย มันจะออกไม่หมดหรอกนะคะ เพราะฉะนั้นคลีนซิ่งจะเป็นตัวที่มาช่วยล้างทั้งพวกเครื่องสำอาง ครีมกันแดด มลภาวะต่างๆได้ด้วยนะคะ มันจะช่วยลดการอุดตันนะ ปัจจุบันคลีนซิ่งมีหลายแบบ คลีนซิ่งออย คลีนซิ่งวอเตอร์ คลีนซิ่งเจล คลีนซิ่ง milk หลังๆคลีนซิ่ง milk อาจจะไม่ค่อยเจอแล้วเนาะ แต่ละแบบก็จะใช้สารลดแรงตึงผิวที่แตกต่างกันไปนะคะ สารลดแรงตึงผิวมันฟังดูเป็นภาษาวิทยาศาสตร์เนาะ จริงๆมันก็คือสารชำระล้างนั่นแหละ คลีนซิ่งที่ดีจะต้องไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองกับผิว ไม่เพิ่มการอุดตันให้กับผิว แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเช็ดออกแล้วเนี่ยต้องไม่ทำให้ผิวแห้งนะคะ คลีนซิ่งที่หม่องชวนคุณมาเช็คเรตติ้งในวันนี้มีทั้งหมด 9 สูตรด้วยกัน เดี๋ยวมาดูทีละตัวเลยค่ะ ตัวแรกเป็นคลีนซิ่งของ Garnier นะคะ Garnier Skin Natural Micellar Cleansing Water นะ อันนี้หม่องใช้หมดไปเยอะแล้วเหมือนกันนะคะ เป็นคลีนซิ่งในรูปแบบ water นะคุณ คือมันเหมือนน้ำเลย แต่ว่าข้างในเนี่ยมันมีรูปแบบการทำงานที่เราเรียกว่า micellar โดยโมเลกุลของ micellar เนี่ยค่ะจะมีทั้งส่วนหัวแล้วก็ส่วนหางนะ ส่วนหางเนี่ยจะชอบน้ำมัน ทำหน้าที่ดูดซับสิ่งสกปรกต่างๆ พวกเครื่องสำอางที่มีลักษณะเป็นไขมันอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะไปจับกับไขมันได้ดีเนาะ แล้วก็ส่วนหัวของ micellar เนี่ยจะชอบน้ำ ทำให้โมเลกุลของ micellar เนี่ยลอยอยู่ในน้ำได้ ทำหน้าที่ในการดูดซับส่วนหางออกมาพร้อมกับพวกเครื่องสำอางแล้วก็สิ่งสกปรกต่างๆ โดยไม่ให้ย้อนกลับไปเกาะที่ผิวได้อีกนะคะ แต่ว่าข้อเสียก็คือว่าสารนี้ถ้าเราใช้ให้อยู่บนผิวนานๆเนี่ยนะ มันก็จะเอาพวกไขมันโปรตีนต่างๆเนี่ยออกมาด้วยนะคะ ก็อาจจะทำให้ผิวมีการระคายเคืองหรือว่าแห้งหรือว่าเกิดสิวได้ สูตรนี้ใช้สารทำความสะอาดผิวหลักๆ2ตัว ซึ่ง1ใน2ตัวก็คือสาร Poloxamer 184 นะคุณ มันเป็น High HLB คือโมเลกุลในส่วนที่ชอบน้ำเนี่ยจะมีค่อนข้างเยอะ ข้อดีคือค่อนข้างอ่อนโยน แต่ว่ามันอาจจะชำระล้างพวกคราบไขมันต่างๆเนี่ยได้น้อยกว่าตัวที่มีโมเลกุลที่แบบชอบไขมันเยอะๆนะคะ ก็เป็นสารที่นิยมใช้ในพวก cleansing ที่สามารถเช็ดปากแล้วก็ตาได้นะคะ เพราะอย่างที่บอกก็ค่อนข้างอ่อนโยน เพราะฉะนั้นสูตรนี้ก็ใช้ได้ทั้ง Eye and Lip นะคือปากตาได้ด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีกลีเซอรีนนะคะ ที่มาช่วยให้ความชุ่มชื้นผิว ขวดนี้ไซส์ 125 ซีซีนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 79 บาทค่ะ ข้อดีอีกอย่างก็คือเขาไม่มีน้ำหอมนะคะ แต่ว่าเนื่องจากเป็น cleansing water เนาะ คุณที่แต่งหน้าจัดยังมองเป็นคนแต่งหน้าจัดอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะซะทีเดียว เพราะว่าสารทำความสะอาดผิวหลักๆเนี่ยอย่างที่บอกก็มีแค่2ตัว แล้วก็มีตัวที่เป็นโมเลกุลชอบน้ำด้วย อาจจะต้องใช้เวลาในการเช็ดหลายรอบหมองว่ามีโอกาสที่จะแบบอุดตันได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นหมองจะใช้ในช่วงที่แต่งหน้าบางๆอะไรเงี้ย หรือว่าถ้าเป็นผู้ชายอาจจะใช้ในกรณีที่ต้องการจะเช็ดฝุ่นมลภาวะอะไรพวกนี้ค่ะที่เกาะบนหน้าก็ได้ ต่อไปสูตรที่ 2 นะคะ เป็น Eucerin นะคะ Eucerin Pro Acne Solution Acne and Makeup Cleansing Water นะ อันนี้หมองก็ใช้แบบจะหมดขวดแล้วเหมือนกันนะ เป็นรูปแบบ cleansing water นะคะก็คือเป็น micellar เหมือนกันกับสูตรแรกนะคะ สารทำความสะอาดผิวหลักๆ Eucerin มีประมาณ 3 ตัวนะคะ แล้วก็มีโซเดียมไฮยาลูโรเนต มีอาร์จินินไฮโดรคลอไรด์นะคะ ซึ่งก็มาช่วยให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ลดการระคายเคืองให้กับผิว ไซส์ 200 ซีซี ราคา 720 บาทค่ะ สูตรนี้เขาใช้สารลดแรงตึงผิวที่จับกับพวกน้ำมันได้เป็นส่วนใหญ่นะคะสำหรับคนที่แต่งหน้าจัดหมองมองว่าก็ยังได้นะ เพราะหมองช่วงที่แต่งหน้าจัดเราใช้เนี่ยหมองก็รู้สึกว่าโอเคนะก็เป็นอีกตัวที่หมองชอบ แล้วทางแบรนด์เขาก็เคลมว่าสามารถเช็ดได้เลยโดยที่ไม่ต้องล้างออกด้วยน้ำเปล่านะคะ เวลาใช้เนี่ยปกติหมองล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยหมองจะใช้ cleansing ตัวนี้ชุบสำลีแล้วก็เช็ดอีกรอบนะช่วงที่ทำแบบนั้นน่ะสิวเสี้ยนหายเยอะเหมือนกันนะ ต่อไปสูตรที่ 3 ค่ะ ตัวนี้นะ Bioderma Sensibio H2O นะคะ เป็น cleansing water ตัวดังที่ขายดีตลอดกาลนะหม่องเคยใช้นานมากแล้วแล้วจำ feel ไม่ได้เลยต้องกลับมาใช้ใหม่นะคะ แต่ก็ลองซื้อขวดเล็กมาใช้ดู สารทำความสะอาดผิวหลักๆ ใส่มาแค่ตัวเดียวนะคะ คือตัว PG6 Caprylic นะ เป็นสารลดแรงตึงผิวที่ได้จากพวกมะพร้าวอะค่ะ จัดเป็น hydrophilic emollient นะ คือป้องกันไม่ให้ผิวสูญเสียความชุ่มชื้นนะคะ มีสารที่มาช่วยลดการระคายเคืองพวก mannitol xylitol แล้วก็มีสารสกัดจากแตงกวานะคะ ที่มาช่วยผิวชุ่มชื้นแล้วก็ลดการระคายเคืองได้ด้วย ไซส์ 100 ซีซีเนี่ยราคาเกือบ 400 นะคุณ 390 บาทค่ะ ไม่มีน้ำหอมเหมาะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่าย ถึงแม้ตัวสารทำความสะอาดผิวเนี่ยจะเป็นสารสกัดจากมะพร้าวนะ แต่ว่าก็โอกาสที่จะอุดตันเนี่ยน้อยนะคะ แต่ว่าสารทำความสะอาดผิวเด่นๆเนี่ยมันมีอยู่แค่ตัวเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่แต่งหน้าจัดเนี่ยมองว่าก็อาจจะต้องเช็ดหลายรอบหรือเช็ดนานพอสมควรนะคะ พอเราเช็ดนานเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองจากการที่สำลีมันมาขูดขีดผิวเราแทนนะส่วนตัวมองว่าเหมาะสำหรับแต่งหน้าบางๆมากกว่า ต่อไปตัวที่ 4 นะคะ ก็ยังเป็น cleansing water นะคะ ตัวนี้คือ Correction Makeup Remover Cleansing Water นะจำได้ว่าซื้อตอนที่วสันต์มีโปร 1 แถม 1 หรืออะไรสักอย่างนะคะ สารทำความสะอาดผิวหลักๆ ใช้ตัวเดียวนะคะ เหมือนกับ Bioderma เลย แต่ว่าเขาแตกต่างกันที่สารให้ความชุ่มชื้นผิวตัวอื่นๆ สูตรนี้ใส่กรดอะมิโนมาถึง 11 ชนิดนะคุณก็เขาเคลมว่าเป็นกรดอะมิโนที่สามารถที่จะซึมเข้าสู่ผิวได้ดีให้ความชุ่มชื้นกับผิวแล้วก็ลดการระคายเคืองได้ ขณะที่ Bioderma เนี่ยเขาใช้สารลดการระคายเคืองที่เป็นพวกสารสกัดจากพืชซะส่วนใหญ่นะคะ นี้ไซส์ 250 ซีซีเนี่ยเขาขายอยู่ที่ 299 บาทนะคะคุณก็ไม่แพงนะ ในสูตรมีสารให้ความชุ่มชื้นผิวค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็มีวิตามินอ e มาช่วยด้วยนะ เป็น cleansing water สารทำความสะอาดเนี่ยมีแค่หลักๆแค่ตัวเดียวเหมือน Bioderma เพราะฉะนั้นหมองรู้สึกว่าตอนที่ทำความสะอาดผิวเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับคนที่แต่งหน้าจัดเยอะๆรองพื้นหนาๆอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นแต่งหน้าเบาๆวันสบายๆอย่างเงี้ยจะมากกว่า ต่อไป cleansing ตัวที่ 5 นะคะ เป็นตัวนี้ค่ะ Nivea Micellar Expert Micellar Water นะคะ Nivea สูตรนี้เนี่ยค่ะเขาเป็น Micellar Water ที่มี face oil ลอยอยู่ด้านบนนะคุณเห็นไหมคะเนี่ยมันจะแยกชั้นระหว่าง oil กับน้ำอยู่นะคะเป็นสูตรที่ทางแบรนด์เขาเคลมว่าเป็น Micellar เนาะสารทำความสะอาดหลักๆเนี่ยนะคะมีอยู่3ตัวด้วยกันนอกจากนี้ในสูตรยังมีสารสกัดจากชาเขียวแล้วก็บลูเบอรี่นะที่มาช่วยต้านอนุมูลอิสระแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ด้วยการที่เขาเป็น face oil เนี่ยค่ะในส่วนของ face oil เนี่ยมันก็จะมีสารที่มาช่วยดึงพวกคราบน้ำมันเนี่ยออกไปได้ดีกว่าการที่เป็นแบบ water เฉยๆนะไซส์400 ซีซีนะคะราคา299 บาทค่ะราคาก็กำลังน่ารักนะไม่แพงสำหรับหม่องว่าเป็น cleansing ที่ถูกและดีใส่สารชำระล้างมาค่อนข้างเยอะแล้วก็ในส่วนของพวกสารสกัดที่ต้านอนุมูลอิสระต่างๆนี่ก็เยอะเหมือนกันนะก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวแล้วก็ลดการอุดตันได้นะคะแต่พวกสารสกัดที่เป็นแบบรูปแบบของ oil เขาจะไม่มีนะคะแต่เขาใส่ emollient นะเข้ามาไว้ใน face oil แทนนะคะก็เป็นสารที่แบบช่วยเช็ดทำความสะอาดเครื่องสำอางออกไปได้แล้วก็กักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ระดับหนึ่งต่อไปสูตรที่6นะคะคือสูตรนี้ค่ะพรีมโนบุ Natural Cleansing Gel นะคะจริงสูตรนี้หมอเคยรีวิวแยกแล้วนะคุณไปย้อนดูได้นะคะก็ใส่สารทำความสะอาดผิวหลักๆมาแค่ตัวเดียวก็คือ sorbate stearate นะคะมีอะโลเวล่ามี ceramide 3นะที่คอยให้ความชุ่มชื้นกับผิวลดการระคายเคืองนอกจากนี้ยังมีสาร Infront AT นะคะที่เป็นสารสกัดสมุนไพรจากฝรั่งเศสนะคะมาช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับผิวแล้วก็ให้ผิวชุ่มชื้นเขามีการวิจัยนะคะนำสาร Infront AT เนี่ยไปทดลองกับเนื้อเยื่อผิวของมนุษย์เนี่ย6วันพบว่าเนื้อเยื่อผิวมีการสังเคราะห์ไขมันเพิ่มขึ้นซึ่งแปลว่าสารนี้มีส่วนช่วยในการป้องกันการเสียความชุ่มชื้นของผิวได้นะคะไซส์75 กรัมค่ะราคา275 บาทนะจริงๆราคาเริ่มต้นมันอาจจะไม่ได้แพงเนาะแต่ว่าปริมาณมันก็75 กรัมนะอยู่ที่บุญเก่ากรรมใหม่แล้วแหละว่าใครหน้าเล็กหรือว่าหน้าบานแค่ไหนหน้าบานก็เปลืองหน่อยนะคุณไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์เป็นสูตรที่ recommend เลยสำหรับคนที่เป็นผิวแพ้ง่ายสุดๆอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าคอนเซปต์เขาคือไม่ใช้สำลีนะคะเพราะฉะนั้นนวดวนบนหน้าได้เลยในขณะที่หน้าแห้งแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่าได้นะคะแต่อย่างที่บอกว่าใส่สารทำความสะอาดหรือว่าสารลดแรงตึงผิวมาแค่ตัวเดียวนะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่แต่งหน้าจัดๆจริงๆอะมองว่าไม่เหมาะนะเหมาะสำหรับคนที่แต่งหน้าสบายๆบางๆหรือว่าใช้ครีมกันแดดแค่นั้นนะมากกว่านะคะแล้วก็เนื่องจากเขาเป็นรูปแบบเจลนะมันต้องนวดวนอะเพราะฉะนั้นมองว่าใช้กับตาแล้วก็กับปากยังง่ายแต่กับตาบางคนที่แบบใช้มาสคาร่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะค่อนข้างยากหน่อยต่อไปสูตรที่7นะคะสูตรนี้ค่ะ ฮาดะลาโบ Super Hyaluronic Acid Hydrating Cleansing Oil นะคะเป็น cleansing ที่คนส่วนใหญ่รีวิวว่าถูกและดีนะมันเป็นรูปแบบ oil นะคุณสารทำความสะอาดผิวหลักๆสูตรนี้ใส่มาถึง4ตัวนะคะก็คือเป็น oil จากธรรมชาติทั้งหมดเลยข้อดีก็คือมันสามารถชำระล้างหรือว่าดูดซับสิ่งสกปรกได้ดีแล้วก็ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็ลดการระคายเคืองผิวได้ด้วยนะคะมีสารให้ความชุ่มชื้นผิวประเภทไฮยาพวกนี้ค่ะที่เป็นโมเลกุลเล็กๆนะก็มาช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวอย่างที่บอกว่าฮาดาลาโบเขาเด่นเรื่องของไฮยาไงคุณไซส์200 ซีซีราคา300 บาทค่ะ ก็ไม่แพงนะไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็เป็นรูปแบบ oil ก็สามารถที่จะทำความสะอาดพวกเครื่องสำอางได้ค่อนข้างดีนะคะแต่ว่าด้วยความที่มันเป็น oil อ่ะมันจะค่อนข้างเหนอะผิวเวลาที่ใช้หน่อยนะเพราะและก็ต้องล้างออกด้วยโฟมล้างหน้าให้สะอาดเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยตัว cleansing เองนี่แหละที่จะไปเพิ่มการอุดตันให้กับผิวนะคะแต่ส่วนตัวหมองเป็นคนชอบใช้ cleansing oil เพราะว่าหมองแต่งหน้าจัดเพราะฉะนั้น cleansing oil เป็นตัว cleansing ที่หมองใช้เป็น standby อยู่แล้วนะอันนี้ก็ไม่ต้องใช้สำลีนะคะนวดวนลงไปที่หน้าได้เลยแล้วก็ล้างออกด้วยโฟมล้างหน้านะคะต่อไปสูตรที่8นะคะก็น่าจะเป็นสูตรที่หลายๆคนน่าจะรู้จักนะคะก็คือ Shu Uemura Ultime Egg Sublime Beauty Cleansing Oil นะคะเป็น cleansing oil ตัวดังสารทำความสะอาดผิวหลักๆใส่มา2ตัวนะคะที่เหลือจะเป็นส่วนของ oil นะคะที่มาช่วยในการล้างเครื่องสำอางนะเช่นน้ำมัน jojoba oil น้ำมันดอกคำฝอยน้ำมันชาอย่างเงี้ยค่ะนอกจากช่วยทำความสะอาดผิวก็ยังช่วยบำรุงแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยส่วนประกอบอื่นๆก็มีพวกวิตามิน E อะไรพวกนี้ค่ะอันนี้เป็นไซส์50 cc นะคะหมองเพิ่งได้ลองเมื่อไม่นานมานี้ราคา340 บาทค่ะคือถ้าไซส์ใหญ่เนี่ยราคาก็หลักพันนะคะสูตรนี้ถือว่าเป็น oil ล้างเครื่องสำอางที่โอเคคนแต่งหน้าหนักๆใช้ได้มีสารให้ความชุ่มชื่นผิวแล้วก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระได้ด้วยแล้วก็ไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องใช้สำลีในการเช็ดออกเนี่ยค่ะใช้ oil แล้วก็นวดวนที่หน้าแล้วก็ล้างออกได้เลยแต่อย่างที่หมองได้พูดไปแล้วนะคะว่า cleansing ที่เป็นรูปแบบ oil เนี่ยอาจจะต้องระวังในเรื่องของการที่ cleansing เองเนี่ยจะมาอุดตันผิวนะเพราะฉะนั้นขั้นตอนที่ล้างโฟมล้างหน้าเนี่ยต้องล้างให้สะอาดมากๆเลยอ๋อแต่ว่าสูตรนี้มีน้ำหอมด้วยนะคะต่อไปสูตรที่9นะคะสูตรสุดท้ายแล้วนะคะก็คือตัวนี้ค่ะ Three Balancing Cleansing Oil ค่ะสารทำความสะอาดผิวหลักๆใช้2ตัวนะเหมือนกับชูเออุมุระแต่ว่าต่างกันตรงที่ oil ที่นำมาใช้ในสูตรนี้นะคะตรงที่สูตรนี้เนี่ยเขาใส่ oil ที่เด่นๆก็คือ Vitis Vinifera Seed Oil นะคะเป็นน้ำมันเมล็ดองุ่นเนาะที่มาช่วยต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ปรับสภาพผิวให้ผิวสมดุลให้ผิวชุ่มชื้นพวกนี้ค่ะนอกจากนั้นยังมีน้ำมันมะกรูดน้ำมัน jojoba oil น้ำมันชาแล้วก็น้ำมัน rosehip นะคะก็มาช่วยทำความสะอาดชำระล้างเครื่องสำอางได้200 ซีซีนะคะราคา 1,390 บาทค่ะแต่ว่าไซส์นี้หมองซื้อเป็นไซส์ใหญ่นะคะราคาก็เกือบ 2,000 คือราคาก็จะแรงพอๆกับตัวเออูโมระเลยถ้าเทียบไซส์ต่อไซส์นะคะแต่ว่าสูตรนี้ไม่มีน้ำหอมนะจะเน้นไปที่ oil ที่ได้มาจากธรรมชาตินะคะนอกจากใช้ทำความสะอาดเครื่องสำอางแล้วก็ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวเป็นสารต้านอนุมูลอิสระได้ด้วยแต่อย่างที่บอกว่ามันเป็น oil เนาะสุดท้ายเราก็ต้องระวังในเรื่องของการล้างออกให้สะอาดหมดจดไม่อย่างนั้นตัว cleansing เองก็จะมาอุดตันผิวเราแทน สรุปว่าชอบ cleansing สูตรไหนมากที่สุดจากการที่หมองดูสูตรแล้วก็ได้ลองใช้เองเนี่ยหมองตอบได้เลยว่าแล้วแต่ลักษณะของการแต่งหน้าในวันนั้นๆแต่ว่าพฤติกรรมหมองคือหมองต้องแต่งหน้าบ่อยแต่งหน้าจัดเพราะว่าเราต้องทำงานสายนี้ใช่ไหมดังนั้นสำหรับวันนี้ cleansing ที่หมองคิดว่าติดเรทเป็นเหตุให้ต้องเสียเงินก็คือตัวนี้เลยค่ะ Three Balancing Cleansing Oil นะ ชอบหลายๆเหตุผล อย่างแรกเลยคือเป็น oil ล้างได้สะอาดนะคะ อย่างที่2ก็คือเขาเป็น oil ที่มีสารมาช่วยต้านอนุมูลอิสระนู่นนั่นนี่เยอะแยะนะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่มีน้ำหอมด้วยนะคะ แต่ว่าลักษณะการใช้ของหมองเนี่ยหมองก็จะมักจะเป็น double cleansing นะ ก็คือไม่ได้ใช้แค่ครั้งเดียวหรือว่ารอบเดียวนะคะหมองใช้ cleansing oil เสร็จเนี่ยปกติแล้วหมองก็จะตามด้วยเป็น cleansing water อีกทีนึงนะคะเพื่อความสะอาด ไม่งั้นมันก็อาจจะยังเหลืออุดตันได้บ้างอยู่ แล้วก็จะเป็นสิวอักเสบตามมาจริงๆนะสำหรับใครที่งบไม่ถึงนะมีงบแค่กลางๆนะจริงๆหมองว่าของยูเซอรินก็โอเคนะคะคุณเป็น cleansing water นะเช็ดทำความสะอาดค่อนข้างโอเคเลย มีสารปลอบประโลมผิวลดการระคายเคืองผิวได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าใครที่งบน้อยจริงๆนะของถูกและดีที่หม่องแนะนำเนี่ยที่ชอบในตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว Nivea Micellar Air ตัวนี้เนี่ยค่ะที่มีทั้งเฟสที่เป็นน้ำแล้วก็ oil นะ อันนี้ก็ถือว่าโอเค แต่สำหรับใครที่ผิวแบบระคายเคืองง่ายสุดๆเลย ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะพรีมโนบุ Natural Cleansing Gel นะ สูตรนี้เขาก็จะไม่เหมาะสำหรับคนที่แต่งหน้าหนักๆนะ เพราะฉะนั้นใครที่รู้ว่าตัวเองระคายเคืองง่ายเป็นสิวง่ายจริงๆควรจะหลีกเลี่ยงการแต่งหน้าจัดๆนั่นแหละเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้ว สุดท้ายอย่างที่บอกว่าลางเนื้อชอบลางยา แต่ละคนใช้แล้วชอบอาจจะไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นความชอบและเป็นประสบการณ์การใช้ของหมองนะคะ คุณใช้ cleansing สูตรไหนอยู่อย่าลืมมาเม้ามอยกันนะ วันนี้เราแจกของนะคะสำหรับคุณที่เป็นแฟนตัวยงแจกทุกสัปดาห์อยู่แล้วทาง Facebook นะคะ รอบนี้แจก 2 ชิ้นนี้นะ ก็คือวาจิสแล้วก็ตัว Snow Princess Glow Up แล้วก็คุณที่อยู่ทาง YouTube ก็ได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าคุณทางฝั่ง YouTube เนี่ยหม่องขอให้เข้ามาคอมเมนต์หน่อยว่าใช้ cleansing สูตรไหนอยู่นะ หรือว่าวันนี้จากที่ดูรีวิวอยากใช้สูตรไหนนะคะ อย่าลืมใส่ชื่อ Facebook มาด้วยนะว่า Facebook ชื่ออะไรนะคะทางทีมงานจะได้ตามเข้าไปส่องได้ถูกหม่องขอนิดนึงนะคะสำหรับคุณทาง
Okay.
YouTube ขอคนละ1แชร์นะ เพราะว่าครั้งก่อนเนี่ยคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะก็จริงแต่ว่าทำถูกกติกาแค่ไม่กี่คนนะคะ แล้วก็พยายามจะดูคนที่ทำถูกต้องตามกติกานะ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะยาหม่องก็ฝากกด Subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรักสำหรับวันนี้ครูยาหม่องไปแล้วนะคะ